ราคาว้าวจัด เสือเหลืองตั้งราคาจู๊ด เบลลิงแฮม หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ทีมอันดับที่ สี่ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เตรียมตั้งราคาจู๊ด เบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย สิบเก้า ปี จำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ท่ามกลางความสนใจของหลายสโมสร สำหรับสโมสรที่กำลังหมายปองเบลลิงแฮม มีทั้งทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีก อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และลิเวอร์พูล รวมถึงยอดทีมในลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริด แสดงความสนใจนักเตะรายนี้ จากรายงานข่าวระบุว่าหลายสโมสรประเมินราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ แต่รายงานล่าสุดทีมจากเยอรมันต้นสังกัดต้องการตั้งราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ ห้าพันหกร้อยสามสิบสาม ล้านบาท